สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนมีนาคมนี้กันนะครับว่าดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์หลังจากที่เราถอดรหัสดวงชะตาของคุณแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินความรักจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเริ่มจากในเรื่องของการงานก่อนนะครับการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์คุณได้ไพ่พระวิษณุกรรมคุณได้ไพ่พระแม่ปารวตีและคุณได้ไพ่พระเทวฤาษีนะครับในเดือนมีนาคมนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์การงานของคุณนั้นมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่มีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือจากเจ้านายหรือคนในครอบครัวเป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับมีโอกาสที่คุณจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆมีโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ๆเกี่ยวกับในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆเป็นอาชีพใหม่ๆเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆหรือขยับสถานะทางด้านการงานของคุณนั้นดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับในเดือนมีนาคมนี้ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีสิงห์คุณจะมีโชคเกี่ยวกับในเรื่องของการงานมากพอสมควรจะได้รับโอกาสดีๆจะได้รับลูกค้าใหม่ๆจะมีโอกาสที่จะสร้างความมั่นคงในเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวปัญหาต่างๆเกี่ยวกับในเรื่องของการงานก็จะมีคนมาคอยช่วยเหลือแก้ไขสถานการณ์ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นหากใครก็แล้วแต่ที่ทำงานกันเป็นทีมในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะประสบความสำเร็จอย่างมากและได้รับการยอมรับอย่างดีจากบุคคลภายนอกและคนในองค์กรหรือแม้กระทั่งคุณทำธุรกิจส่วนตัวก็จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียวครับต่อไปเป็นในเรื่องของการเงินนะครับการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนมีนาคมนี้นะครับคุณได้ไพ่ทศกัณฐ์ออกรบคุณได้ไกรทองปราบชาละวันและคุณได้ไพ่เทพศุกร์ในเดือนมีนาคมนี้อาจจะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของรายจ่ายที่คุณนั้นจะต้องรับผิดชอบหรือมีเหตุการณ์อะไรที่คุณนั้นจะต้องรับผิดชอบแทนก็อาจเป็นไปได้คุณอาจจะต้องใช้ในเรื่องของการเงินในการแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตคุณจบเรื่องนั้นก็จะมีเรื่องนี้มักจะมีปัญหาทำให้คุณนั้นจะต้องปวดหัวในเรื่องของการเงินอยู่ตลอดเวลาและคุณนั้นอาจจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบหรือคุณนั้นอาจจะต้องเป็นผู้จัดการแก้ไขทำให้คุณนั้นค่อนข้างที่จะหงุดหงิดง่ายเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองในช่วงนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ยังมีโอกาสที่จะหาเงินในช่วงนี้ได้ในหลายช่องทางมีโอกาสที่จะได้พบเจอสิ่งใหม่ๆที่ทำให้คุณนั้นประสบความสำเร็จหรือหาช่องทางทางด้านการเงินใหม่ๆได้แต่คุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายของคุณในการเที่ยวเตะหรือฟุ้งเฟ้อในสิ่งที่ไม่จำเป็นเพราะจะทำให้ชาวลัคนาราศีสิงห์จะเกิดปัญหาในเรื่องของการเงินในอนาคตได้เช่นเดียวกันนะครับต่อไปเป็นในเรื่องของความรักนะครับความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนมีนาคมนี้คุณได้พระขันธกุมารคุณได้พระนางสุรสวดีและคุณได้ไพ่เทพอาทิตย์ครับสำหรับคนโสดของชาวลัคนาราศีสิงห์ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นกับคนใหม่ๆหรือคนที่คุณกำลังจะตัดสินใจที่จะคบหาก็มีโอกาสที่จะเริ่มต้นในเดือนนี้ได้เช่นเดียวกันครับชาวลัคนาราศีสิงห์เป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองพอสมควรดังนั้นบางครั้งคุณอาจจะเอาตัวคุณเป็นศูนย์รวมจักรวาลจะทำให้คนที่เข้ามาหาคุณนั้นเข้าถึงตัวคุณได้ยากหรือเขาอาจจะมองว่าคุณค่อนข้างที่จะไม่รับฟังและเชื่อมั่นในตัวเองมากเกินไป ทั้งๆที่คุณนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีความสามารถซึ่งก็จริงทำให้คุณนั้นมีความเชื่อมั่นในตนเองแต่บางครั้งในเรื่องของความรักอาจจะต้องผ่อนปลนความเชื่อมั่นและยอมรับฟังอีกฝ่ายหนึ่งจะทำให้ความรักของคุณนั้นได้พบเจอสิ่งดีๆกับสิ่งที่คุณนั้นคาดหวังทำให้คุณนั้นมีความรักดีๆเหมือนคนอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ที่มีคนรักหรือมีครอบครัวอยู่แล้วต้องบอกว่าในเดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะมีโอกาสดีๆในการที่จะทำอะไรทั้งหลายให้กับคนในครอบครัวหรือคนรักของคุณได้ในช่วงจังหวะเวลานี้นะครับในช่วงจังหวะเวลานี้ในเรื่องของความรักของคุณนั้นจะค่อนข้างที่จะอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ที่พูดคุยใส่กันสักเล็กน้อยบางครั้งอาจจะมีความคิดเห็นไม่ตรงกันและคุณก็จะเชื่อมั่นในความคิดของคุณมากเป็นพิเศษดังนั้นในเรื่องของการสานสัมพันธ์ความรักหรือในการประคับประคองความรักระหว่างคุณกับคนรักของคุณนั้นต้องบอกว่าช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์มากเป็นหลักหรืออาการเอาแต่ใจของตัวเองมากเป็นพิเศษซึ่งจะทำให้เกิดความขัดแย้งได้แต่ถ้าหากคุณไปอยู่ในทิศทางที่ดีที่สามารถรวมกันได้หรือเข้าอกเข้าใจกันได้ว่ามีคนนึงเป็นผู้นำมีคนนึงเป็นผู้สนับสนุนจะทำให้ความรักและความมั่นคงของคุณในครอบครัวนั้นหรือการสร้างอนาคตระหว่างคุณกับคนรักของคุณนั้นจะไปเป็นทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนและมีโอกาสที่จะได้เจอสิ่งดีๆจากในเรื่องของความรักระหว่างคุณกับคนรักของคุณในช่วงจังหวะเวลานี้ครับและนี่ก็คือดวงชะตาของชาวลัคนาราศีสิงห์ประจำเดือนมีนาคมนี้ครับ